อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับHalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็บอกก่อนเลยนะว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวของน้องวีนิซิอุสเนี่ยรัวๆเลยนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปอัปเดตกันเลยดีกว่าเราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะเป็นรายงานยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เรียบร้อยแล้วว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยืนยันว่าวีนิซิอุสจะอยู่ฤดูกาลนี้นะครับโดยจะไม่ไปซาอุนะยืนยันมาแล้วจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามดูนะครับ
อืม ใจเย็น
ต่อไปวีนีให้สัมภาษณ์นะครับว่าน้องเนี่ยใฝ่ฝันที่จะเล่นให้กับเรอัลมาดริดมาโดยตลอดดังนั้นการใช้ทุกเวลาของช่วงชีวิตเนี่ยจึงเปรียบเสมือนครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือจะบอกว่าใฝ่ฝันที่จะเล่นให้เรอัลมาดริดแล้วก็ตอนนี้มันเป็นเหมือนฝันแล้วก็เลยใส่สุดทุกช่วงเวลานะในการใช้ชีวิตของตอนนี้นะยังไงก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นรายงานจากมาก้านะก็คือมาก้าเขารายงานว่าในห้องแต่งตัวเนี่ยเชื่อว่าวีนีเสียสมาธิเกมล่าสุดนิดหน่อยนะเนื่องจากข้อเสนอจากซาอุดีอาระเบีย แล้วก็ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัววีนีเนี่ยตอนนี้มันบ่งชี้ว่ามันส่งผลกระทบต่อน้องนะมาก้าเขารายงานมาอย่างนี้นะยังไงก็ต้องคอยดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าวีนีมันไม่อยากไปหรอกเชื่อดิมันต้องตามล่าอยู่เกียรติยศอะวีนีเนี่ยได้พูดถึงเอ็มบัปเป้ด้วยว่าก็คือเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาได้มาอยู่ทีมที่เขาใฝ่ฝันแล้วและเป็นทีมที่นักเตะทุกคนเนี่ยก็อยากมาอยู่นั่นก็คือเรอัลมาดริดนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้สามประสานเนี่ยทำงานเข้าขากันนะจะได้โหดๆยิงแม่งให้เละไปเลย
ยิงแม่งให้ขี้กระจายเลย
แล้วก็น้องวีนีให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักของปีต่อไปของวีนีก็คือการได้เปิดโรงเรียนเป็นของตัวเองนะคือวีนีเนี่ยต้องการที่จะช่วยในเรื่องการศึกษาของเด็กประเทศตัวเองนะเพิ่มการศึกษาและยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่น้องมี mindset ดีอะตรงนี้มันอาจจะพ่วงกับข่าวที่วีนีจะต้องใช้เงินนะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ผมเชื่อว่า วีนีไม่ไปหรอกเชื่อดิยังไงก็ชื่นชมใน mindset ของน้องวีนีนะครับผม ต่อไปเป็นรายงานข่าวจากสายข่าวเรอัลมาดริดนะก็คือเขารายงานเกี่ยวกับตัวน้องวีนีว่าวีนีจะอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ย 100% โดยที่ไม่คิดถึงเรื่องการย้ายออกและก็ยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียที่ยื่นข้อเสนอเข้ามานะยังไงก็ต้องฟังหูไว้หูนะแล้วก็ต้องรอดูต่อไปว่าสถานการณ์ของน้องวีนีเนี่ยจะเป็นยังไงต่อต่อไปเป็นรายงานจาก CNN ที่เขารายงานถึงน้องวีนีนะมาที่รายงานแรกเลยก็คือวีนีเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายในฤดูกาลนี้ของวีนีเนี่ยคือต้องการคว้า3แชมป์ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องวีนีด้วยว่าจะคว้า3แชมป์ได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าน้องตั้งใจน้องต้องทำได้นะครับผมยิ่งได้เอ็มบัปเป้เข้ามาด้วย โคตรโหด
มึงนี่มันโคตรโหดเลย
รายงานต่อไปก็ยังอยู่กับ CNN นะ ก็คือ CNN เขารายงานว่าวินีเนี่ยได้บอกว่าโรนัลโด R9 และก็โรนัลดินโญ่เนี่ยได้โทรมาคุยกับวีนีทุกวันได้บอกว่าให้วีนีเนี่ยต้องคว้ารางวัลบัลลงดอร์ให้ได้นะ ก็คือเหมือนกดดันนะ
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย
<laughs> อย่างว่าแหละ ก็อยากให้นักเตะบราซิเลียนน่ะได้รางวัลบัลลงดอร์ขึ้นมาบ้าง เพราะว่าตอนนี้ก็เงียบหายไปนานแล้วเนาะถ้าน้องได้ก็ดีใจด้วย ต่อไปเป็นรายงานถึงพี่โดบ้างดีกว่า อดีตสมาชิกทีมเรา ก็คือมาดริดิสต้าตัวพ่อนะ พี่โดเนี่ยเขาจะได้รับรางวัลพิเศษจากยูฟ่านะ เนื่องจากเป็นคนที่ยิงประตูเยอะสุดนะครับผม ยังไงก็ยินดีกับพี่โดด้วย แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้เขาได้ดูเกมของ Sporting Lisbon แล้วก็เรอัลมาดริดแล้วก็แมนยูนะครับ ทีมที่เขาได้เคยไปเล่นนะ เชื่อว่ายังไงพี่โดก็เป็นมาดริดตลอดกาล
ฉลองให้กับครอบครัว ฉลอง
น่ามาดริดิสต้า HalaMadrid ครับผม ต่อไปเป็นรายงานจาก Diario As นะ เขารายงานว่าน้องอาดากือแลเนี่ย ตอนนี้ได้รับความสำคัญเพิ่มขึ้นในห้องแต่งตัวนะ เหมือนแบบว่าแบบเริ่มสำคัญเริ่มมีตัวตนแล้วนะไปในทางที่ดียังไงก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าน้องอาดากือแลเนี่ยจะพัฒนาศักยภาพได้ไปถึงไหน แล้วก็มีรายงานจากเรเลโวนะว่าน้องอาดากือแลเนี่ยอาจจะได้ลงตัวจริงนัดเจอกับลาสพามัสนะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า รายงานสุดท้ายเป็นรายงานแซวกันนะครับ ก็คืออันนี้คือภาพที่นักข่าวเขารายงานมาว่าหลังจากที่เอ็มบัปเป้ได้รู้พรสวรรค์ของอาดากือแลบนผืนหญ้า แล้วก็ทำให้ reaction ของหน้าตาเอ็มบัปเป้เป็นอย่างนี้นะครับผม <laughs> ทุกท่านคิดเห็นว่าไงว่าพรสวรรค์ของน้องเนี่ยเก่งหรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะแฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะส่วนแฟนๆชุดขาวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับส่วนพี่ๆบาซ่านะยังเหมือนเดิมนะถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณแต่ถ้าไม่ก็เรื่องของมึงไอ้